เข้าใจว่าท่านประธานในพิธี พระเดชพระคุณพระเทพวัชรสารบัณฑิตน่าจะมา อ๋อท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านจิราพรสินธุไพร นะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ทาง ฝ่ายปกครองของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราก็ กำลัง ต้อนรับท่านรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านจิราพรสินธุไพรนะครับจะ เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ